ไปรับลูกดีกว่า ลูกไปโรงเรียนแล้ว มาทุกคน เดี๋ยวเราไปรับลูกกัน ลูก แม่มารับแล้วจ้า ลูกแม่มารับแล้ว เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ข้อความก่อนทุกคน ไปลูกกลับบ้านกัน ค่ะแม่ มาแล้วค่ะ มาไปกันลูก ถึงบ้านแล้ว มา ไปอาบน้ำก่อนลูก เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวแม่เตรียมอาหารไว้ให้นะจ๊ะ ค่ะแม่ มาทุกคน เรามาเตรียมอาหารไว้ให้ลูกกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว กินไข่พะโล้เหมือนเดิมนะลูก แป๊บนึงนะลูก โอเค อ่ะ เดี๋ยวแม่เตรียมอาหารไว้ให้นะจ๊ะ ค่ะแม่ ตอนนี้ลูกฉันก็ไปอาบน้ำกันแล้ว ฉันทำอาหารรอลูกก่อน ไหนๆวันนี้เพื่อนลูกฉันก็มาด้วย ก็ต้องต้อนรับนิดนึง เดี๋ยวเอาอาหารเพิ่มก่อน มากินข้าวเร็วลูก ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรอลูกกินข้าวกันดีกว่า กินเยอะๆนะลูก พรุ่งนี้ แม่จะ พา ไปเที่ยว งั้น อร่อยมากเลยค่ะแม่ อยู่แล้วจ้า มามา จ้ะจ้ะลูก ไปนอนนะจ๊ะ ค่ะแม่ ค่ะ พรุ่งนี้เราจะได้ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวรูเมทก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเข้านอนกันก่อนนะลูก เดี๋ยวเราอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อก่อน มา เดี๋ยวเราปิดไฟกันก่อน ตัดไปพรุ่งนี้ตอนเช้ากันเลย ฮ่าทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว แต่เราอ่ะต้องรีบแบบเดินทางนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปปลุกลูกกัน ตื่นตื่นลูก เตรียมตัวไปเที่ยวทะเลได้แล้ว เตรียมตัวไป เที่ยว ตื่นแล้วค่ะแม่ เตรียมตัวไปเที่ยวทะเลได้แล้วลูกเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปเปิดไฟก่อน ตื่น เร็ว มาเร็วนาโนตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวฉันไปเตรียมข้าวรอให้ลูกก่อน มา ฉันต้องเตรียมหลายอย่างให้ลูกเลย ลูกฉันจะได้กินครบสารอาหารหมู่ เดี๋ยวเราเปิดไฟรอเลยนะทุกคน นี่ เปิดไฟแล้ว อันนี้ก็ห้องนอนของแม่เอง เดี๋ยวแม่ขอแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ ทะเดตอนนี้แม่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน มามา กินข้าวกินข้าวได้แล้วลูกๆ กินข้าวลูกมา กินข้าวแล้วเด็กๆ มาทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ ประมาณ ตีหนึ่งแล้วแต่ทะเลเนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะทุกคน แม่เนี่ยก็ต้องรีบตื่นเช้าๆนะจ๊ะทุกคน มาลูกฉันก็กินข้าว อากินกับข้าวอร่อยทุกวันเลยจ้าแม่ จ้า ดูสิทุกคนลูกฉันเนี่ยชอบกินอาหารที่ฉันทำมากเลย อันนี้ก็ชื่อนาโนนะทุกคนเป็นเพื่อนของลูกๆฉันเอง ไปไปเด็กๆรถจะออกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมรถกันทุกคน เอารถคันนี้เดี๋ยว ทุกคนคิดว่าแม่ควรจะเอารถคันไหนดีนะ จะได้นั่งได้หลายคนนะเด็กๆนี่ เดี๋ยวเราไปตามลูกอีกคนก่อน มาเร็ว คนน้องนี่ มาช้าจังเลย ไปเด็กๆ เราจะไปเที่ยวทะเลกัน เหมือนเดิมนะทุกคนวิวในเมืองก็สวยเหมือน อี พี ที่แล้วเลย อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาลูกไปแวะเซเว่นกันก่อนนะ โหทุกคนคือแบบวิวในนี่มีโรงหนังตุ๊กตาบาร์บี้อะไรเต็มไปหมดเลยนะ มา ร้าน ค้า ก่อนจ้ะ มาเลือกของที่เด็กๆจะเอาไปกินในรถนะทุกคนเนี่ย มีน้ำด้วย นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยทุกคน บูคิสโอด อันนี้ก็จะเป็นป้ายต่างๆนะเดี๋ยวเรา ซื้อช็อกโกแลตไปกินด้วย นี่ทุกคนมีหลายอย่างเลยนะนี่ ไปไปเด็กๆ เดี๋ยวแม่เติมน้ำมันก่อน มาทุกคนน้ำมันก็เต็มแล้ว เดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะทุกคน มามา มุ่งหน้าสู่ทะเล ชืบ ไป ลูกเราเนี่ยชอบไปขนาดเพื่อนลูกเรามาเล่นเนี่ย ก็ยังชอบเลย ถึงแล้วเด็กๆ เดี๋ยวแม่เนี่ยไม่อยากโชว์เสื้อเซ็กซี่ของแม่นะ เป็นไง มาทุกคนนี่ มาทุกคน ใคร